หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
NHK หมวกกันน็อกมาตรฐานระดับโลก รับรองจากสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศ การันตีด้วยนักแข่ง MotoGP เรมี่การ์เนอร์เลือกใช้ มาพร้อมความปลอดภัยขั้นสูง ตอบสนองทุกการเดินทางของคุณ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ Suzuki XL7 รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ เซอร์เจมส์คันทรีคลับเขาใหญ่ โรงแรมคุณภาพสัมมนาจัดเลี้ยงจัดงานมงคล ศูนย์ฝึกซ้อมกีฬาพร้อมสุดยอดสนามกอล์ฟครบในที่เดียว สนใจติดต่อ 036343200 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ในช่วงวันเสาร์ที่มีโปรแกรมทีมชาติหลายคู่เล่นได้สนุกเข้มข้นพอสมควร ผมเดินทางมาพักผ่อนที่ต่างจังหวัดเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองครับ มีเวลาช่วงดึกไม่มากนัก แต่พยายามนำเสนอเนื้อหามาให้ทุกท่านได้ติดตามในวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ คริสเตียน เอริกเซนผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนของสโมสร กองกลางทีมชาติเดนมาร์กได้รับคะแนนโหวต 62% เหนือจาดอนซานโชที่ได้คะแนนโหวต 28% และราฟาเอล วารานที่ได้คะแนนโหวต 10% นั่นทำให้เขาเป็นนักเตะป้ายแดงคนใหม่รายที่ 2 ติดต่อกันที่คว้ารางวัลนี้ครับ ต่อจากลิซันโด มาร์ติเนส ปะกะหลังทีมชาติอาร์เจนตินากองหลังจอมบูคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งเอริกเซนทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนับตั้งแต่ย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดแบบไร้ค่าตัวครับ เป็นหนึ่งในดีลที่คุ้มค่าที่สุดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาของปีศาจแดง เขาเพิ่งจะยิงไกลสุดสวยให้ทีมชาติเดนมาร์กในเกมพบกับโครเอเชีย ซึ่งพอล สโคลที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เกมนี้ชื่นชมกองกลางรุ่นน้องว่าอ่านเกมอยู่ตลอด และรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมจะอยู่จุดไหน ถึงทำให้ทีมได้เปรียบในการเล่น สโคลเผยว่าหากคุณถามถึงตัวอย่างนักฟุตบอลที่ดีสักคน เอริกเซนคือคนนั้นแน่ๆ เขาเป็นนักฟุตบอลที่มี IQ สูงมาก และฟุตบอลด้วยมันสมอง เขารู้ว่าจังหวะไหนควรยืนตรงไหน และรู้ว่าจังหวะไหนควรปล่อยบอล เอริกเซนจะเป็นส่วนสำคัญในเกมที่ปีศาจแดงจะดวลกับแมนซิตี้ถ้าเขาฟิตเต็มที่ เพราะตั้งแต่เปิดซีซั่นเขาเป็น key man สำคัญในยุคเอริกเทนฮากมาโดยตลอด ต่อกันที่ปาตริซ เอฟราอดีตแบ็กซ้ายจอมบุกของสโมสรออกมาชื่นชมเอริกเทนฮากกับความใจถึงของเขา ที่กล้าลุยกล้าทำแบบไม่ต้องเกรงใจใคร กับการจัดการปัญหาต่างๆภายในทีม เอฟราเผยผ่านสื่อว่าเอริกเทนฮากเขามีความกล้ามากๆที่จะ drop กัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์เช่นเดียวกับดาวดังอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด นอกจากนี้เขายังมองเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวของไทเรลมาลาเซียอีกด้วย ผมขอชื่นชมจริงๆ เขาทำให้มาเลเซียดีขึ้นมากๆ และต้องชื่นชมในความกล้าของเขาที่เปลี่ยนแปลงทีมไปในทิศทางที่ดีขึ้น ตอนนี้ทีมเปลี่ยนไปคนละเรื่องกับเมื่อปีก่อนๆ แม้จะเปลี่ยนนักเตะแค่ 2-3 คนก็ตาม ซึ่งผมมองว่านักเตะที่ถูก drop ไปพวกเขาก็ไม่ได้เล่นแย่อะไร และยังช่วยทีมได้มากอีกด้วย แต่มันเป็นความรู้สึกหรือทัศนคติในเชิงลบมากกว่า ซึ่งบางครั้งคุณต้องแก้ปัญหาพวกนี้อย่างเด็ดขาด และเทนฮากพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขากล้าที่จะทำและคิดถูก เอฟราเผยถึงการลุ้นความสำเร็จว่านี่คือซีซั่นที่พรีเมียร์ลีกบ้าคลั่งมากๆที่สุดในรอบหลายปี มีเรื่องประหลาดใจให้เราตื่นตาตื่นใจอยู่เสมอ แม้2ทีมอย่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเป็นตัวเต็งที่ใครหลายคนมอง แต่ผมคิดว่ายูไนเต็ดอาจจะเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้ผู้คนได้เหมือนกัน หากพวกเขาต่อสู้และทำสิ่งต่างๆที่ผู้จัดการทีมบอกไปเรื่อยๆ พวกเขามีโอกาสจะไปถึงจุดที่ผมบอก มาดูเรื่องราวของนักเตะภายในทีมในการดูแลตัวเองครับ สื่อใหญ่อย่าง The Athletic เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของฟรานซิสโก รามอส เพื่อนสนิทของบรูโน่ แฟร์นันเดส ที่บอกว่าบรูโน่มีเรื่องแปลกๆที่ทำให้ประหลาดใจนั่นคือจอมทัพชาวโปรตุเกส ชอบรับประทานพวกซีเรียลก่อนลงสนามแข่งขัน บรูโน่ชอบกินโกโก้ครันช์มากๆ เขาบอกว่าเวลากินสิ่งนี้มันช่วยทำให้เขาเล่นดีขึ้น และเขาทำแบบนี้มานานหลายปีแล้ว แต่สิ่งสำคัญคือผมคิดว่าเขามีวินัยในการดูแลตัวเองสูงมาก เขาให้ความสำคัญกับอาหารและการพักผ่อน นั่นจึงทำให้เขามีสภาพร่างกายที่พร้อมลงสนามอยู่ตลอด บรูโน่มีโปรแกรมลงช่วยทีมชาติโปรตุเกสคือวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ครับ เวลา 01:45 พบกับสาธารณรัฐเช็ก เมื่อพูดถึงบรูโน่แล้วก็ต้องพูดถึงโรนัลโด้กันบ้าง ที่ตอนนี้กำลังสร้างสถิติใหม่อย่างต่อเนื่อง เบรนดอนวิลเลียมกล่าวถึงคริสเตียโน่ โรนัลโด้พี่ใหญ่ภายในทีม ตอนที่เขาย้ายกลับมาใหม่ๆ ตอนนั้นผมไม่ได้อยู่กับยูไนเต็ด แต่หลังจากที่ผมกลับมาจากนอริชในการยืมตัวแล้ว ได้เห็นเลยว่าเขามีอิทธิพลต่อทีมมากๆ กับเราทุกคน เราได้พูดคุยกันบ่อย โรนัลโด้คุยกับทุกคนในทีมนะ เขาพยายามจะทำให้ทุกคนมั่นใจว่าพร้อมจะอยู่เคียงข้างกัน มาดูเรื่องราวดีๆที่เก็บเป็นความทรงจำครับ เมื่อ 23 กันยายนที่ผ่านมาครบรอบ 30 ปี ที่เด็กชายวัย 17 ปีที่มีชื่อว่าเดวิด เบคแฮม ลงประเดิมสนามเป็นครั้งแรกให้กับปีศาจแดงในฐานะตัวสำรองเกมลีกครับดวลไบรตัน ใครจะไปรู้ว่าหลังจากนั้นเพียงไม่นานเจ้าตัวกลายเป็นแข้งระดับท็อปของวงการฟุตบอลจนถึงทุกวันนี้ครับ ด้วยการเปิดบอลที่แม่นยำและยิงฟรีคิกที่ยอดเยี่ยม ลงเล่นไป 388 นัด 85 ประตูกับ 101 แอสซิสต์ แชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 1 สมัย แชมป์เอฟเอคัพ 2 สมัย และแชมป์สโมสรโลก 1 สมัย แด่ไอดอลตลอดกาลของใครหลายๆคน เดวิด โรเบิร์ต โจเซฟ เบคแฮม เมื่อคืนที่ผ่านมานั้นมีโปรแกรมทีมชาติน่าสนใจหลายคู่ คู่ที่ผมได้ติดตามก่อนจะไปเข้านอนคือบราซิลดวลกาน่า เป็นเกมอุ่นเครื่อง มีนักเตะของปีศาจแดงลงสนามตัวจริง1คนนั่นคือคาเซมิโร่ พี่คาเซยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำร่วมกับลูคัส ปาเกต้าครับทำหน้าที่คุมจังหวะคอยตัดเกม เชื่อมเกมป้องกันเกมรุกของทีมเยือน คาเซออกบอลได้ค่อนข้างแม่นยำมากๆอยู่ในระดับ 85-90% ตลอดทั้งเกม แถมยังมีจังหวะจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ลุ้นนอกเหนือจากเกมรับแล้ว รวมทั้งจังหวะเอาชนะ 1-1 ที่ทำได้ยอดเยี่ยม ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปพักนาที 62 ครับ ส่งฟาบินโญ่ลงมาแทน อันโตนีปีกของยูไนเต็ดเป็นอีกคนที่ได้สัมผัสเกมแต่ลงมาเป็นตัวสำรอง นาที 62 แทนเวเนซิอุสจูเนียร์รวมถึงอเล็กเตเลสที่ถูกปล่อยยืมไปที่เซบีย่าครับออกสตาร์ทเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง แทนที่ของอเล็กซานโดที่มีปัญหาบาดเจ็บ จบเกมนั้นบราซิลเอาชนะไปสบายๆ 3-0 ครับ ถือเป็นเรื่องดีที่ยูไนเต็ดจะมีทั้งคาเซมิโร่และสกอตต์แมคโทมิเนที่ฟอร์มยอดเยี่ยม พร้อมเป็นทางเลือกให้กับเอริก เทนฮากดวลกับแมนซิตี้ในเกมสำคัญสัปดาห์ถัดไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราในวันพักผ่อนสบายๆ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษอร่อยถูกใจทุกเมนู ใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 089-944-6836